ขออนุญาตสอบถามครับ สุขทุกข์เกิดจากผัสสะ
ต่อให้ไม่มีผัสสะ ก็มีอารมณ์ ฮะเวลาฝันน่ะตาเห็นอะไรแม่ หูได้ยินอะไรแม่ ฮะ ทำไมมันกลัว ทำไมมันมีความสุข นะ ฮะ มันร้อนมันหนาวไม่ได้ฝันน่ะ นี่พูดให้เข้าใจง่ายๆมันไม่ได้เกิดที่ผัสสะอย่างเดียวหรอกถ้ามันเกิดที่ผัสสะมันแก้ง่าย ถ้าสุขทุกข์เกิดที่ผัสสะน่ะ นะที่ตากระทบรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสน่ะ นะง่ายนิดเดียวไปทำหูให้หนวกไปทำตาให้บอด ถ้าว่ามันเกิดที่ผัสสะมันไม่ได้เกิดที่ผัสสะอย่างเดียวหรอกผัสสะเป็นเพียงแค่เครื่องรับเท่านั้น แต่ใจนุ่น ที่มันไม่ได้ถูกชำระนุ่นต่างหาก นะใจที่มันยังมีอวิชชายังไม่รู้จักความจริงต่างหาก นะมันจึงถูกอำนาจของกิเลสนั้นบีบบังคับให้ปรุงแต่งไปเป็นสุขเป็นทุกข์ตามที่มันพอใจ นะ ในฝันไม่เห็นมีผัสสะอะไรเลย นะไม่เห็นมีตาได้เห็นอะไรเลย ทำไมกลัวเวลาฝันเห็นผีอ่ะ นะ ทำไมมีความกลัว เวลาฝันว่าได้เสพกามทำไมมีความสุข เวลาฝันว่าถูกหวยได้เงินได้ทองทำไมมันดีใจ จริงไหม มันไม่ได้เกิดกับอายตนะหรือผัสสะภายนอกอย่างเดียว นะแต่ถ้าหมายเอาว่าความคิดเป็นผัสสะเออก็ได้ นะนิมิตต่างๆความฝันต่างๆเป็นผัสสะเอออย่างเงี้ยฟังได้ถ้าว่าเกิดจากผัสสะตัวนี้ เป็นเหตุมันมีเหตุในการเกิดเหมือนกัน นะหรือพูดง่ายๆความทุกข์เกิดขึ้นเพราะมีเหตุ นะ เข้าใจไหม อย่าไปหมายว่าตาเห็นรูปถึงจะเกิดความทุกข์อย่างเดียวบางทีนั่งหลับตาอยู่ยังทุกข์เลย นะเคยนั่งหลับตาแล้วทุกข์ไหม ไปต้องไปลองดูนะ ไปลองฝึกดูมั่งจะได้รู้ว่าทุกข์มันเกิดได้หลายมิติมาก สุขก็เกิดได้หลายมิติเหมือนกัน นั่งอยู่ที่เดิมมีทั้งสุขและทุกข์ปรากฏขึ้นพร้อมกันเคยเห็นไหมสลับกันเกิดอยู่นั่นน่ะ นั่งอยู่ที่เดิมเนี่ยเพียงแค่ลมหายใจเปลี่ยนนี่ความทุกข์ก็เกิด ความสุขก็เกิดเคยเห็นหรือเปล่า ลมหายใจดับลงไปนี่ ก็มีความสุขเกิดขึ้นมีความทุกข์เกิดขึ้นเคยเห็นหรือเปล่า คนจะเห็นชนิดนี้ได้คือคนที่มีสติเท่านั้น สติต้องมากพอและละเอียดพอถึงจะเห็นสภาวะจิตที่มันเกิดดับ อยู่ภายในนามนี้ เขาเรียกว่าจิตเห็นจิต
ไม่ครับครูบาคือ อย่างที่ถ้าพูดถึงเรื่องผัสสะนี่ ก็เหมือนพระพุทธเจ้าพูดนะครับว่าทุกข์ เกิดจากผัสสะพอใจไม่พอใจอะไรทำนองนี้เขาน่าจะถามประมาณนี้นะครับ ครับ
มันก็ถูกไงก็ถึงบอกว่ามันก็ถูกแต่มันไม่ทั้งหมด นะผัสสะหากหากคำว่าผัสสะหมายถึงสิ่งที่มากระทบ กระทบใจน่ะนะใช่ นะสิ่งที่มากระทบใจน่ะใช่ นะเพราะฉะนั้นมันมีใจมันถึงมีสิ่งกระทบไง นะ ก็เหมือนความร้อนน่ะ เรามีเนี่ยเรา มีก้อนไฟถูกไหมมีก้อนถ่านไฟ ก้อนถ่านไฟมากระทบเราเราถึงร้อน ถูกไหมล่ะ ก้อนถ่านไฟถ้ามันเป็นอยู่งั้นเราไม่ไปกระทบมันมันก็ไม่ร้อนแต่รู้ว่าก้อนถ่านไฟมันร้อน แต่ความร้อนไม่ถึงเราเพราะอะไร เพราะเราไม่ไปหยิบมัน นี่เขาเรียกว่าฉลาด ฉลาดแล้วก็รู้จักอะไรเป็นอะไรรู้จักอะไรถูกอะไรผิดอะไรดีอะไรชั่วอะไรเป็นเหตุเป็นผล นะรู้จัก ว่าต้นสายปลายเหตุของมันคืออะไรจึงไม่ไปวุ่นวายไม่ไม่ไปยุ่งกับมันไง ตำราท่านพูดไว้พื้นๆเท่านั้นเอง มันมีรายละเอียดที่ลึกซึ้ง ประสบการณ์ที่ต้องเกิดจากการปฏิบัติ เพราะตำรามันพูดไว้เพียงเป็นกลางๆตำราน่ะพูดไว้เป็นกลางๆรายละเอียดต้องเกิดจากประสบการณ์ นะ
ว่าที่ครูบาอาจารย์บอกว่า ยังมีเหมือนเดิมนี่ แต่ว่ามันไม่เหมือนเดิมนี่คือ มัน ไปแก้ใจ ตัวที่ครูบาว่าเหรอครับจิตใจอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
คำว่ามีเหมือนเดิม นะคำว่ามีเหมือนเดิมอันนี้ต้องพูดถึงขั้นในการเรียนรู้นะไม่ได้พูดถึงขั้นสูงสุดนะ ขั้นสูงสุดนี้คือมันไม่มีนะพี่น็อต มันไม่มีอะไรเลยนะแต่นี่พูดถึงขั้นการเรียนรู้
ขอโอกาสครับ เพราะว่าหมายหมายถึงว่าสุขทุกข์เมื่อกี้นะครับ หมายถึงว่า มีมีมีเหมือนเดิมแล้วท่านพูดว่าแต่ไม่มีผู้สุขผู้ทุกข์ประมาณทำทำนองนี้นะครับครูบา
ไม่ เป็นไปไม่ได้ นะอันนั้นเป็นขั้นเรียนรู้ นะสุขทุกข์มี แต่ไม่มีเจ้าของสุขเจ้าของทุกข์ นั่นคือขั้นการเรียนรู้ แต่หากพูดถึงที่สุด นะ หากมีทุกข์อยู่จะเรียกว่าสิ้นทุกข์ได้ยังไงเอา อะ มีไฟอยู่ไฟมันลุกปุ๊บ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 อยู่บอกไม่มีไฟจะพูดได้เหรอ ไม่ไม่หลอกตัวเองแล้วนั่นน่ะ เท่ากับหลอกตัวเองนั่นน่ะ นะ มันต้องไม่มี นะคำว่าสิ้นคือดับ ดับนะพี่น็อตนิพพานแปลว่าดับ คำว่าดับคือสนิทนะดับคือไม่มีนะ ไม่ใช่มีทุกข์อยู่แล้วไปรู้จักทุกข์นะ ไม่มีหรอก
งั้นขออนุญาตกลับมาที่คำว่าผัสสะ ถ้างั้นถ้ายังมีผัสสะอยู่เหมือนที่ครูบาว่า ว่าถ้าไม่อยากให้มันมีสุขมีทุกข์ถ้าเรามองว่าตาก็ยังเห็นหูก็ยังเห็น แล้วอย่างนี้ มันก็ยังจะต้องมีผัสสะอยู่มันก็ยังจะต้องมีผัสสะอยู่เพราะถ้าบอกว่าผัสสะคือสุขคือทุกข์ไงครับครูบา
ไม่ ไม่ใช่พระพุทธเจ้าก็ยังตาดีอยู่ยังเป็นพระพุทธเจ้าได้เลย พระอรหันตสาวกทั้งหลายท่านก็ยังมีผัสสะมีอายตนะทั้งหมดครบบริบูรณ์ ทำไมท่านเป็นพระอรหันต์ได้ล่ะ
ครับนี่นี่นี่แหละที่ผมถามว่าถ้าหากบอกว่าผัสสะ ก็คือเหตุสุขทุกข์งั้นก็แสดงว่าถ้ายังผัสสะยังอยู่สุขทุกข์ก็ยังอยู่ตาม ตามประโยคที่พูดอยู่ครับครูบา
เห็นไหมมันย้อนแย้งเห็นไหมพอพระพุทธเจ้าท่านก็เป็นผู้สิ้นแห่งสิ้นไปแห่งทุกข์ไหมไม่ใช่เหรอ นะทุกข์ของกายนะมีเดี๋ยวจะพูดนะนะ ครูบาไม่ปฏิเสธหรอกทุกข์ของกายนะแน่นอนว่าแม้แต่พระพุทธเจ้าท่านก็หิว ท่านก็เหนื่อย นะเพราะนั่นคือธรรมชาติ นะอานนท์เราไม่ไหวแล้วอานนท์เรากระหายน้ำเหลือเกินอานนท์ นั่นแสดงถึงความหิว อานนท์เราไม่ไหวแล้วอานนท์เธอรีบปูอาสนะลงเถิดเราจะขอพักผ่อนสักครู่ ท่านเดินมาท่านเหนื่อยท่านต้องนั่งพักเหมือนกัน นะท่านก็หิวน้ำนึงบอกพระอานนท์ไปตักน้ำมาให้ นะ นั่นคือธรรมชาติ นะ ตาพระพุทธองค์ก็ยังดีอยู่หูก็ยังได้ยินอยู่ นะทำไมท่านเป็นพระพุทธเจ้าได้ล่ะ ท่านแก้ที่ใจ แก้ที่อวิชชา คือใจท่านแจ้งด้วยวิชา คำว่าวิชาคือรู้รู้แจ้ง คำว่าอวิชชาหมายถึง ยังงงอยู่ยังสงสัยอยู่ยังไม่แจ้ง นะ
ในพระพุทธเจ้ากับครูบาก็พูดเหมือนกันเพราะว่าไปจบตรงที่เพราะว่าเหตุจริงๆก็คือความไม่รู้ตอนแรกก็พูดว่าผัสสะก่อนสุขทุกข์แล้วก็ไปจบที่ว่าความไม่รู้
ใช่ก็ มันคือขั้นของการเรียนรู้ถึงบอก
ใช่ครับ
ที่เขาถามบอกที่ผัสสะนั้น ก็ไม่ผิดแต่ถูกแต่มันถูกในขั้นของการเรียนรู้ ไม่ใช่ที่สุด เข้าใจไหม ไม่ใช่ที่สุดแต่มันคือการเรียนรู้อยู่นะ ท่านถึงให้ระมัดระวัง นักปฏิบัติธรรมเนี่ยถึงต้องระมัดระวังตาหู ต้องระมัดระวัง นะ ไม่ให้กระทบมากนะอยู่ในวัดเราเต็มที่ก็กระทบเฉพาะในวัดเรา นะผัสสะกระทบน้อย นะเพื่ออะไรเพื่อฝึกความสงบไง เพราะคนมันไม่รู้จักความสงบไง ไม่ไม่เคยเจอรสชาติของอะไม่เคยเจอ รส รสเลิศของจิตของอาหารของจิต นะเพราะจิตหาหาอาหารได้แต่ตาไปเห็นหูได้ยินจมูกได้ กลิ่นลิ้นได้ลิ้มรสกายได้สัมผัสนุ่มเบาแข็งอ่อน หาความสุขได้เท่านั้น หูได้ฟังในสิ่งที่มันพอใจ นี่คือได้อาหารของจิตแค่นั้นแต่ไม่เคยได้รสชาติของความสงบเลย รสชาติตัวนี้มันไม่ได้หาได้จากตาที่เห็นเนี่ย ฮะไม่ได้จะหาได้จากหูที่ได้ยินนี่ จริงๆมันควรระงับจากสิ่งที่เห็นได้ยินได้ฟังต่างหาก นะเพราะจิตเข้าถึงความสงบปุ๊บมันจะเกิดความรู้อีกชนิดหนึ่งขึ้นคือได้รู้จักว่ามันมีอีกรสชาติหนึ่งนะ นะที่จิตได้ลิ้มรสแล้วอัศจรรย์พันลึกน่ะ พระพุทธองค์ถึงตรัสว่าความสุขของกามโลกนี่เทียบเท่าความสงบไม่มีนะว่า ไม่มีความสุขใดเทียบเท่าความสงบ เนี่ยท่านพูดอะ ฮะ เข้าใจไหม ไม่ต้องอาศัยผัสสะใดไปกระทบอะไรทั้งนั้นนั่งเฉยๆเนี่ยนั่งหลับตาด้วย ไม่ต้องเคลื่อนไหวไม่ต้องสัมผัสอะไรทั้งนั้น แต่ทำไมได้รับความสุขอย่างมหาศาลน่ะ เห็นไหมว่าความสุขและความทุกข์มันไม่ได้เกิดเพียงแค่เท่านั้น มันต้องเรียนรู้มิติแห่งความสุขและความทุกข์ที่มากขึ้น นะ หวังว่าจะเข้าใจ
ว่าครับก็ถามเรื่องผัสสะมาอีกรอบครับ จากคุณสลีปวาดครับ ผัสสะมันยังไม่เป็นไรหรือเปล่าครับมันต้องเกิดเวทนาด้วยใช่ไหมครับ
เวทนานี้เกิดในจิต ยกตัวอย่างเช่นหูได้ยินเสียง นะสถานที่ต่างกันเท่านั้นเอง นะ มาวัด มาด้วยเจตนาหวังจะได้รับความเงียบสงบ พอมานั่งภาวนาได้ยินเสียง กระทบเข้ามาที่หูคือเสียงเพลง อ่าอาจจะเป็นเสียงเพลงเพื่อชีวิต นะ ก็รู้สึกไม่พอใจ รู้สึกทุกข์ นี่คือการได้ยินเสียงเพลงจำคำนี้ไว้นะ ทีนี้ นะอีกที่หนึ่ง เราไปเที่ยว ผับไปเที่ยว นะสถานดนตรีเพื่อชีวิตอย่างเช่นตะวันแดง นะได้ยินเสียงเพลงเสียงเดียวกันเลย แต่รู้สึกพอใจ รู้สึกพอใจ ทั้งที่เพลงเดียวกันได้ยินเหมือนกัน แต่ต่างเจตนา ต่างเป้าหมาย เห็นไหมอารมณ์ต่างกันนะ มาวัดนี่ต้องการความสงบต้องการความเงียบพอได้ยินเสียงปุ๊บทุกข์ แต่ถ้าไปฟังดนตรีแล้วไฟดับ ดนตรีไม่แสดงเพลงไม่ร้องเป็นไง ทุกข์ เห็นไหม เพราะอะไรเพราะตัณหาความปรารถนาในใจต่างหาก ความปรารถนาในใจต่างหาก ที่ผลักดันให้มันสุขและมันทุกข์ ไม่ได้เกี่ยวกับเสียงที่ได้ยินไม่ได้เกี่ยวกับเพลงที่ได้ยิน แต่ความปรารถนาที่มันไม่ตรงตามสิ่งที่มันปรารถนาต่างหาก เขาเรียกว่าความอยากหรือเรียกว่าตัณหา สุขทุกข์จึงเกิดเพราะตัณหา เมื่อสิ้นตัณหาสุขทุกข์จึงไม่มี นี่ เห็นไหม พอเข้าใจไหมทีนี้
ในเรื่องของสุขและทุกข์ แล้วทีนี้ ถ้าหากว่าสุขทุกข์อย่างเงี้ยแต่ว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ย บอกว่าให้เรียนรู้ทุกข์ ครับถึงจะพ้นทุกข์ ครับไม่ได้ให้เรียนรู้สุข หรือหรือหรือยังไงอันนี้ผมไม่แน่ใจ
สุขก็เรียนรู้ได้
ครับ
แต่มันมีใครที่จะเห็นสุข นะ ความทุกข์ทำให้รู้สึกตัวความสุขทำให้เพลิน ไอ้ตัวสุขจึงเป็นตัวร้าย ยกตัวอย่างเช่น ความฝัน เมื่อเราฝันร้ายเราจะพยายามปลุกตนเองให้ตื่น เมื่อเราฝันดีต่อให้เรารู้ว่าเราฝันอยู่ เราก็อยากฝัน เห็นไหมความเพลินเป็นอย่างไร เห็นความเพลินไหม ความพอใจอยากจะฝันอย่างนั้นอีก แต่ความทุกข์ ทำให้เราอยาก เขาเรียกว่าทำให้เรารู้สึกตัว อยากปลุกตัวเองให้ตื่นขึ้นมาสู่ความจริงให้ได้ มีน้อยนักคนที่จะเรียนรู้จากความสุขความสุขได้ น้อยจริงๆนะคือต้องเป็นมหาบุรุษจริงๆต้องเป็นบุรุษชั้นเลิศจริงๆนะประเภทที่เกิดมา สมบัติมีมากมายปฏิบัติมาเต็มแล้ว พวกนี้สร้างอนุสัยสร้างนิสัยมาเต็มบารมีเต็มเปี่ยมแล้ว นะ พวกนี้พร้อมที่จะเรียนรู้ได้หมดทุกอย่าง นะพูดง่ายๆคือเขา เขานิสัยเขามาพร้อมที่จะบรรลุธรรมแล้ว ก็มันมีมีน้อยอ่ะไม่ต้องพูดหรอกคนประเภทนั้นไม่ได้สอนเขาหรอก นะแทบไม่ได้สอนเขาเลยเขาเป็นของเขาเองโดยธรรมชาติ นะ แต่ไอเรามันต้องเรียนรู้จากทุกข์ไง เพราะสุขมันเพลิน นะ